จะถึงรถแล้วลูก
อีกนิดนึงลูก หนูไหวลูกหนูไหว หนูเดินออกมาได้หนูก็ต้องอีกนิดนึงลูก
เดินแต่ประตูเดินแต่ประตูนู้นมา เดินแต่ถูกแล้วดีอ่ะ ต่างระดับนะลูกอันนี้ทางต่างระดับทำไง
ทางที่หนูชอบลงอะลูก ค่อยๆลงค่อยๆลง ก้าวขาค่ะก้าวขา เออ เออเออไปไปค่ะไป ไปนะ เดินต่อค่ะเดินต่อ ไม่แวะค่ะไม่แวะไม่แวะแล้ว อืม อืมอ่าใช่ค่ะไปรถไปรถไปรถ
นี่เอมี่เอมี่
ไปรถน้องไปรถน้องใช่ค่ะไปรถน้อง <laughs> ถึงรถแล้ว